เรียบร้อยนี่ไง จัดมาเต็มๆรับไปเลยครับคุณหนึ่งพัน สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวนะเกมฟุตบอลนะเกมยิงจุดโทษนะว่าเล่นยังไงนะครับนะวันนี้นะช่วงบอลยูโรแบบนี้นะครับผมต้องจัดเลยฮะนะเล่นกันง่ายๆครับเกมนี้ครับแค่เราเลือกนะฮะว่าเราจะเล่นอะไรนะผมเลือกยิงเข้านะฮะ ยังไงฝั่งซ้ายถ้ายิงเข้าไปก็จัดเต็มๆโอ้โหโดนไปแล้ว เล่นง่ายๆแค่นี้ครับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเราแค่เลือกว่าจะยิงเข้าหรือว่าเซฟได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะไปซ้ายหรือขวาหรือว่าตรงกลางนะฮะ ฮะง่ายๆแค่นี้ฮะตาแรกโดนไปแล้วไม่เป็นไรไปเล่นโชว์ตาต่อไปนะ ว่าเขาเล่นกันยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อน ผมว่าตานี้นะ ผมว่าไงก็เข้าเกมนี้ ยัดไปเลยครับ ตายแล้วปุ้งซัดไปลูกนี้ซัดไปลูกนี้ เรียบร้อยจัดไปเต็มๆครับมาแล้ว ได้มาเจ็ดร้อยสิบสองครับผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วฮะ เห็นไหมโคตรง่ายบอกเลยอย่างมัน มาครับนะผมลองเลือกไปที่เซฟบ้างอะนะมันต้องเซฟได้บ้างล่ะไปครับยืนยัน มายิงชู นี่ไงบอกแล้วโอ้โหตามสเต็ปเราเลย มาอีกแล้วตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะ นะครับดูเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็ยัดไปเลยฮะ ยัดไปเลยฮะ ที่ นะเอ่อน้ำเงิน <laughs> ที่ยิงเข้านะครับนะแล้วก็ทางขวาด้วยผมเลือกยิง ไปขวาขวาขวาเข้าไปเรียบร้อยนี่ไง จัดมาเต็มๆรับไปเลยครับคุณหนึ่งพันรวมทั้งหมด สามพัน ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะ โอ้โหดีจริงๆเกมนี้นะฮะใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะบอกเลยว่าช่วงนี้กำลังฮิตมากเลยนะช่วงบอลยูโรนะครับนะแล้วมาลองกันนะครับนะแต่ผมก็คือเล่นเทสไปเรื่อยๆมันๆนะครับนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับนะแค่อยากให้ทุกคนมาลองเกมนี้สนุกมากนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
แชร์ไปครับมาผมอยากให้ท่านแชร์นี้เอาแชร์ไปครับมามาแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปครับเสียงใครวะเดี๋ยวจะพูดจะจัดให้เสียงใครวะเดี๋ยวจะพูดจะจัดให้เสียงใครเสียงใคร อุ้ยลือ